สวัสดีครับพบเจอกับช่อง King Lanchakorn อีกนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีอีกครั้งนะคะ
ใช่
วันนี้นะคะเป็นงานกีฬาสีของน้องคิงนะคะ ที่โรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องคิงได้รับมอบหมายให้เดินขบวนพาเหรดนะคะ เป็นนักกีฬาธนูค่ะ เป็นไงคะ เครื่องแต่งกายของน้องคิงจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณแม่จะพาน้องคิงไปชมอ่ะขอโทษค่ะ วันนี้แม่จะพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ ว่าน้องคิงเดินขบวนพาเหรด
เมื่อกี้เพื่อนเป๊ะชุบเป๊ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ นอกเหนือจากที่เห็นน้องคิงแล้วนะคะ เราก็จะเห็นน้องๆหนูๆน่ารักนะคะ แต่งตัวน่ารักน่ารักกันมานะคะ มีกี่สีครับ กีฬาสีวันนี้
เออกีฬา
มีทั้งหมดกี่สีครับ
สีสี
สีอะไรบ้าง
สีส้มแล้วก็สีชมพูสีฟ้าหลังจากนั้นก็ตามด้วยสีแดง
สีสีส้มใช่ไหมลูก สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีแดง
ใช่
น้องน้องคิงอยู่สีอะไรครับ
ส้ม
อ่า น้องคิงอยู่สีส้มนะครับ หลังจากที่น้องคิงนะคะ เดินขบวนพาเหรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปเปลี่ยนชุดกีฬาสีใช่ไหมคะ เป็นสีส้มใช่ไหมคะ
ใช่ สีส้มเลยนะมา
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวสักครู่เราจะไปชมบรรยากาศนะคะ
มามากัน
ตอนเดินขบวนพาเหรดแล้วก็ตอนแข่งขันกีฬาสีด้วยนะคะ
เฮ้ยตามมาเลยครับ
ตามไปเลยครับ เดี๋ยวแม่เก็บอุปกรณ์ก่อนลูก
ได้ได้ได้เก็บเลย อันนี้ครับจะเป็นหมายเลขว่ามีห้องอันไหนมั่งนะ
เขาเขาให้คุณแม่เข้าไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไป ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ผู้ปกครองนะคะของน้องๆนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้ปกครองก็จะใส่เสื้อตามสีเสื้อของลูกนะคะ เช่นลูกอยู่สีแดงก็ใส่สีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ ผู้ปกครองนะคะก็จะมายืนอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะของของถนนนะคะที่ทางขบวนพาเหรดจะเดินผ่านนะคะ ส่วนแม่ก็มายืนรออยู่นะคะ จะเป็นมุมที่เวลาน้องคิงเดินผ่านมาก็จะเจอพอดีเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศความสนุกสนานเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ และขบวนพาเหรดนะคะ คือจริงๆน่าจะเป็นการตั้งแถวเพื่อไปที่สนามใหญ่มากกว่านะคะ ก็ ชุดขบวนพาเหรดชุดแรกน่าจะ น่าจะมาแล้วนะคะ ตั้งแถวตรงนี้พอดีเลยค่ะ <coughs> เป็นความโชคดีของแม่นะคะ เพราะว่าขบวนพาเหรดมา
เอ้ยมาเร็วจังเลย
ตั้งแถวตรงจุดที่คุณแม่รออยู่พอดีนะคะ เห็นไหมคะน้องๆดุริยางค์ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยนะคะ แอบ เป็นการ confirm นะคะว่าเด็กสมัยนี้เก่งมากๆเลยนะคะ นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกลองชุดนะคะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่กล้าเรียกน้องๆนะคะ ให้มองกล้องเพราะว่าน้องๆอาจจะต้องใช้สมาธิกับการตั้งขบวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเอากำลัง อ่า เป็นกำลังใจช่วยน้องๆนะคะ ในการที่แบบว่าน้องๆจะเดินขบวนพาเหรดสวยๆให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ อ่า นี้น้องๆก็ตั้งแถวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เห็นนะคะ จะเห็นว่าชุดของวงดุริยางค์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของสีโรงเรียนนะคะ ก็คือสีเขียวเหลืองนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ เข้าใจว่าเป็นวงดุริยางค์ของพี่ๆประถมนะคะ ที่เห็นนั่นก็คือโบของคุณครูนะคะ <laughs> ก็ข้างหลังก็จะเป็นวงดุริยางค์นะคะ ของพี่ๆประถมมาช่วยน้องๆอนุบาลในการเล่นนะคะ คุณแม่เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ ก็ น่ารักกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้องๆน่าจะตื่นเช้ากันมากๆ เพราะว่าคุณครูอะนะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็ แต่หน้าตาทุกคนยังสดใสแล้วก็มุ่งมั่นมากๆนะคะ อันนี้ดรัมเมเยอร์ค่ะ วันนี้มาในธีมของสีขาวทอง น่ารักมากๆนะคะ เดี๋ยวจะมีดรัมเมเยอร์ของสีอื่นๆอีก เดี๋ยวรอดูบรรยากาศกันค่ะ คุณแม่ว่าวันนี้ต้องสนุกสนานแน่นอน ค่ะ เรามาดูลีลาของดรัมเมเยอร์ตัวน้อยกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ เป๊ะมากค่ะ อุ้ยตีเป็นด้วย อ่า นี่มีดรัมเมเยอร์ชายด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขบวนพาเหรดของ โรงเรียนนะคะ เขียวเหลืองนะคะ ที่เก่งเก่งกันมากเลย มาแล้วค่ะ ป้ายโชคชัยหทัยราษฎร์นะคะ นี่ถือธงแข่งขันมาก อ่า มาแล้วค่ะ ธงสีนะคะ เสี่สี ชมพูส้มแดงฟ้ามาครบทุกสีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดขบวนของโรงเรียนหมดแล้วนะคะก็จะตามด้วยสีต่างๆค่ะและสีแรกที่นำมาเลยก็คือสีฟ้า แหมน้องที่ถือป้ายน่ารักมากๆเลยนะคะมีน้องถือธงโอ้โหมุ่งมั่นสุดๆนะคะ ดูนะคะคทากรคทากรน่ารักมากคทากรกับดรัมเมเยอร์น่ารักมากๆเลย นี่มีควงคทาด้วยนะคะไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้เป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้านะคะน่ารักมากๆเลย โอ้
ยายยายมาหา
ซ้ายขวาซ้าย <laughs> คุณแม่เชียร์นะคะ ค่ะ สีฟ้าลิขิตพิชิตทุกแชมป์อ่าสำหรับสีฟ้านะคะทีมสีฟ้ามาด้วยกีฬาของมวยไทยนะคะจะเห็นน้องๆนะแต่งตัวมวยไทยน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่สีฟ้านอกจากมวยไทยแล้วยังมีแบดมินตันด้วยค่ะเห็นไหมคะน้องๆใส่ชุดน่ารักมากๆตรงตามธีมนะคะ สีต่อไปมาแล้วค่ะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ ค่ะแล้วก็สีแดงจริงๆด้วยนะคะ น้องถือป้ายนี่ใส่ชุด อลังการมากนะคะคุณแม่ชอบมากคทากรก็ น่ารักจริงๆนะคะ โอ้คทากรสีแดงแต่งชุดเท่มากเลยค่ะอ่ามีควงคทาโชว์ด้วยนะคะ อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นทีม leader นะคะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะและนักกีฬานะคะ ของทีมสีแดงก็คือนักกีฬาขี่ม้าและก็วอลเลย์บอลค่ะ ค่ะนอกจากวอลเลย์บอลแล้วมีอะไรอีกคะมีอุปกรณ์การเชียร์ด้วยนะคะสีแดง มาในทีมอุปกรณ์การเชียร์น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนก็จะมี prop ถือมานะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าสีต่อไปจะเป็นสีอะไรนะคะ สีต่อไปมาแล้วค่ะสีชมพูนะคะ อ๋อวันนี้ถือป้ายมาในธีมของนางฟ้านะคะใส่ปีกน่ารักมากๆเลยค่ะคทากรดรัมเมเยอร์ก็น่ารักมากเช่นเดียวกันเลยนะคะ โอ้โห leader สีชมพูนะคะดูเกาหลีมากๆเลยค่ะมาคล้ายๆกับแบบแบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม น่ารักจริงๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสีชมพูนะคะจะมีแบบว่าเป็นธีมกีฬาอะไรนะคะเมื่อสักครู่เราเห็นกันแล้วเนาะว่าจะมีขี่ม้าแบบแบดมินตันนะคะเราลองมาดูนะคะ ค่ะ น้องๆมองกล้องทางนี้ได้นะคะแม่ถ่ายคอนเทนต์อยู่ค่ะ ยิ้ม <laughs> น่ารักดี อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้มาในธีมกีฬาว่ายน้ำค่ะ สีชมพูมาในธีมกีฬาว่ายน้ำ แล้วก็จะมีกีฬาวิ่งมาราธอนนะคะ มีไม้ผลัดมาด้วยนะคะ วิ่งผลัด เก๋ๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูสีต่อไป โอ้ นู่น ถ้าเกิดมองไปไกลๆ มีกีฬาขี่จักรยานด้วยค่ะ ดูสิคะ prop พร้อมมากนะคะ นอกจากแต่งตัวครบธีมแล้วนะคะ จัดเต็มแล้วนะคะ ยังมี prop เป็นจักรยานด้วยนะคะ ดูขี่กันเป็นจริงๆนะเนี่ย เก่งมากเลย อ่าค่ะ และสีต่อไปนะคะ ก็เป็นสีส้ม ซึ่งเป็นสีที่คุณแม่เทใจให้เป็นพิเศษ เนื่องจากว่าน้องคิงอะค่ะ อยู่สีส้มนะคะ คุณแม่เชียร์เป็นพิเศษเลยค่ะดรัมเมเยอร์น่ารักสุดๆนะคะ ดู โอ้โหคทากรควงคทามุ่งมั่นมากนะคะ เออน้องน้องน้องดรัมเมเยอร์ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ ดูเชียร์ลีดสิคะ โบโดดเด่นมากเลยนะคะ อ่า leader สีส้มเดินพร้อมเพรียงกันมากเลยค่ะ น่ารัก น่ารัก ทักทายได้นะคะ คุณแม่ถ่ายคอนเทนต์อยู่ค่ะ ยิ้มสวยๆเลยลูก ยิ้มสวยๆเลยลูก ยิ้มสวยๆเลยค่ะ ค่ะ น้องคิง น้องคิงบ๊ายบายแล้ว แม่ถ่ายคอนเทนต์อยู่ อย่าลืมติดตามช่อง เย้ ค่ะ แล้วก็ในสีลืมพูดเลยว่าสีส้มมาในธีมของธนูนะคะ นักกีฬาธนูนะคะ ยิ้มหน่อยครับ สีส้มยิ้มหน่อยเร็ว อ่า มีแบดมินตันด้วย อ๋อ แสดงว่าสีเมื่อกี้เป็นเทนนิส แม่ดูผิดเนาะ สีส้มเป็นนักกีฬาธนูแบดมินตัน และนี่ยกน้ำหนักดู prop ซะก่อน เท่มากเลย <laughs> เท่มากเลยนะคะ อ่า คนถือป้ายก็น่ารักหล่อเท่สุดๆเลยค่ะ เท่สุดๆไปเลย เออ เท่สุดๆไปเลย ตอนนี้นะคะทุกสีนะคะพร้อมกันแล้วที่กลางสนามนะคะ ฟุตบอลใหญ่ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่พิธีเปิดค่ะ โอ้ดูดูแล้วก็ตอนแรกก็นึกว่านักเรียนน้องๆอนุบาลไม่ได้เยอะนะคะ ก็จริงๆก็เยอะมากนะคะ อ่าแล้วก็เด็กที่นี่รู้สึกว่าเก่งมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนแบบ ชอบกิจกรรมนะคะ ดูแล้วก็ มีสีสันแล้วก็มีความสุขมากๆเลย ค่ะ
ประวัติด้านกีฬาเหรียญทอง
และวันนี้เรามีตัวแทนนะคะนักกีฬาทีมชาติฟุตซอลนะคะของประเทศไทยมาร่วมเปิด
การแข่งขันเทควันโดรายการ School Taekwondo Championship สองพันยี่สิบสอง
พิธี
ณ มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ
กีฬาสีของที่นี่ด้วยนะคะ
เหรียญทองการแข่งขันเทควันโดรายการเพื่อฝันเพื่อวันเกียรติยศ ณ มหาวิทยาลัยรังสิตและเหรียญเงินการแข่งขันเทควันโดรายการอารีนาเท วันโดแชมเปี้ยนชิพครั้งที่สี่ณห้างโชดีซี
ครับ เอาแล้ว
ค่ะและตอนนี้นะคะ
ห้า
นับถอยหลังในการจุดคบเพลิงเพื่อเปิดพิธีกีฬาสีอย่างเป็นทางการนะคะ
สี่ สา ม สอ งหนึ่งจุดเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ตอนนี้คุณครูของเรานะครับดาบพวยพุ่งขึ้นมาสีสันสดใสสวยงามมากครับ
น้องคิงกำลังตั้งแถวนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังเช็ครายชื่ออยู่นะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆไปแข่งกีฬานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ากีฬาที่น้องคิงแข่งเป็นอะไร แต่ว่าตอนนี้กำลัง warm up ค่ะคึกมากเลยตอนนี้ ชวนกองทัพเต้นหน่อย นี้
อ้าวชมพูเลยไปไหน
อันนี้เป็นกีฬาวิ่งผลัดนะคะ
อ้าวสีแดงมาสีแดง
ผสมสี่คนนะคะ
ไป ยาวยาวยาว
อ่า
เปลี่ยนไว้สามแล้วสี
ยาว
ตอนนี้
ส้ม
สีส้มนำอยู่นะคะ
อย่าใกล้อย่าใกล้พ้นสีอันตราย
สีส้มนำอยู่นะคะ
ยาวไปยาวไปยาวไปสีฟ้า
สีส้มนำอยู่นะครับตอนนี้สีส้มนำอยู่
แล้วค่ะ เชียร์สีส้มกันหน่อยค่ะ
เอาวิ่ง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 
สำหรับวันนี้นะคะกีฬาแนะนำของคุณแม่ก็คือ
พร้อมนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรายังมีกีฬาหันษาเช่นชักเขย่อ
กีฬาอนุบาลหนึ่งนะคะนั่นก็คือกีฬาหันษา
นะเช่น
วิ่งใส่รองเท้านะคะ
กาฟักไข่
ก็คือคุณครูนะคะ
นะ
ก็จะเอารองเท้าของน้องๆไปวางอยู่กลางสนาม
เช่น
แล้วก็วิ่งไปค่ะใส่รองเท้าใครใส่เสร็จก่อนก็วิ่งเข้าเส้นชัย
จักรยานขาไถ โอ้เป็นยังไงไม่รู้จักรยานขาไถ
อ่าจักรยานเมื่อเช้าค่ะที่
นะคะ ซึ่ง ต้องเป็นกีฬาแนะนำนะคะ
ไถเข้ามาในสู่สนามเมื่อเช้า
เดี๋ยวคุณแม่อาจจะเอาไป apply ใช้กับกีฬาสีประจำปีของบริษัทของคุณแม่บ้างนะคะ
เอาที่ เราต้องรีบทำเวลานิดนึงครับตอนนี้
เดี๋ยวเรามาดูลีลาของน้องๆอนุบาลหนึ่งกันนะคะว่าตอนวิ่งนะ
อ่าต้องเร่งนิดนึงนะคะกรรมการกลางพร้อมแล้วให้สัญญาณ
จะสนุกสนานขนาดไหนนะคะ ดูแล้วน่ารัก
ใส่รองเท้าแล้ววิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ
มากๆนะคะ
ขอคนเดียวก่อนฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีสีสีเหมือนเดิมนะคะ
ไป
ไปเลยค่ะ
หุยเล่หุยหุยเล่หุยเอาใส่รองเท้า
เอาใส่ใส่ใส่
อ้าว
ใส่เลยใส่เลย
เอายัดยัดยัดเอาเข้าเข้าเข้าเอาดึงดึงดึง
ใส่เลยใส่เลย
ดึงดึงดึงใส่ใส่ใส่เอายัด
ใส่ ลุ้นมากค่ะ
เร็ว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 
เข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเร็วเร็วชมพูไปแล้วชมพูลูกวิ่งแล้วตามด้วยแดงแดงวิ่งไปไหนแดงวิ่งไปไหนเอาส้มไป
คุณครูก็ห้ามช่วยนะคะ คุณครู cheer up ได้อย่างเดียวนะคะ เอาค่ะสีส้ม
ที่สอง
เร็วเร็วเร็ว
สีส้มเป็นที่สองนะคะ
เลยไปแล้วไว้ไป เรียบร้อย
สีกี่ลูกก็ได้
ค่ะ และนี่ก็เป็นนะคะอีกหนึ่งกีฬานะคะ ก็คือกีฬาอีกาฟักไข่นะคะ ในแบบฉบับของโชคชัยหทัยราษฎร์นะคะ ก็จะให้น้องๆแต่ละสีนะคะ มายืนเรียงกันนะคะ เป็นสี่มุมแล้วก็เข้าไปหยิบลูกบอลที่
อย่างเดียว
ที่ตรงกับสีของของสีตัวเองนะคะ มาใส่ตะกร้าไว้เนาะแต่ว่าก็จะมีความสับสนนิดหน่อยอ๋อแต่กติกาเปลี่ยนใหม่แล้วคือสีไหนก็ได้ใช่ไหมคะ จะได้จำนวนบนเยอะๆนะคะ ในตะกร้าค่ะ อ่า ค่ะ อ่า สีไหนก็ได้นะคะอ๋อ อ๋อตกลงว่าเป็นสีไหนก็ได้นะคะ และช่วงเวลาที่คุณแม่รอคอยก็มาถึงค่ะตอนนี้นะคะน้องคิงมาแล้วค่ะและ กีฬาที่น้องคิงจะแข่งขันก็คือโดเรมอนส่งบอลนะคะซึ่งคุณแม่ก็ไม่เคยเห็นกีฬาประเภทนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าดูดูน้องคิงก่อนนะคะคือ วอร์มอยู่ตลอดเวลานะคะวอร์มมาเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วนะคะเพิ่งจะได้แข่งตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าแรงจะหมดตอนแข่งหรือเปล่านะคะใครที่ชมคลิปก็ ให้กำลังใจน้องคิงแล้วก็ช่วยน้องคิงด้วยนะคะ ค่ะ
วันนี้เราได้รับ
และเกมโดเรมอนส่งบอลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
พยาบาลเคลื่อนที่
ก็ แค่ให้เอามือจับกันนะคะแล้วก็เอาลูกบอลไว้ตรงกลางท้องนะคะแล้วก็กอดแล้วก็เดินประคองไปแล้วก็ข้ามกลวยนะคะแล้วก็เดินเดินกลับมาส่งให้เพื่อนนะคะ
พยาบาลครบครันไม่ต้อง
เดี๋ยวคุณพ่อฉายให้ดูคู่น้องคิงนิดนึงนะคะอาจจะมี ความสูงต่ำไม่เท่ากันอาจจะยากในการประคองลูกบอลนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องคิงกับเพื่อนจะช่วยกันทำให้ภารกิจนี้สำเร็จไหมนะคะ
ตอนนี้เข้า เรามาเล่นกีฬาออกกำลังกายกันสนุกสนาน
อ่ามาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะโดเรมอนส่งบอลนะคะไปเลยค่ะไปเลยค่ะน้องคิงไปเลยลูก
รอแล้วครูอีทครูเอ็มอยากจะช่วยไหมครับ
รอเพื่อนด้วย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 
สิทธิแพทย์นะครับเสรีรักษ์ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
งงงงทิศงงทิศไม่เป็นไรลูกมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ
มารอ
เก่งมากเก่งมากเร็ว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 เอาหยิบขึ้นมา
เรานะครับขอขอบคุณมากนะครับ
อ่าส่งให้คู่ต่อไปพอดีเลย ค่ะตอนนี้นะคะผลแพ้ชนะก็ออกแล้วนะคะสีหนึ่งก็สีได้ที่ได้ที่หนึ่งก็คือสีชมพูค่ะและสีที่ได้ที่สองก็คือสีน้องคิงนะคะสีส้มค่ะเพราะว่าคู่สุดท้ายนะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคนะคะล้มเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ากีฬาเด็กนะคะก็สอนให้เด็กรู้จักแข่งขันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอยู่แล้วนะคะเป็นกีฬาสีสันสนุกสนานสนุกสนุกนะคะเพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะสำหรับการแข่งกีฬาในวันนี้
เบิ้ลได้ไหมได้
ตอนนี้ครับแล้วก็ได้แล้วก็ได้ทำ
อ่า เข้าที่
แล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่โรงเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
สีแดงครบยังครับ ตรวจสีแดงให้หน่อยฮะแดงครบยัง
ค่ะน้องคิงได้ทำกิจกรรมที่โรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แข่งกีฬาเรียบร้อยแล้ว
แดงยังไม่ครบ
กินข้าวเรียบร้อยด้วยนะคะ
สีส้มครบแล้วชมพูครบแล้วฟ้าครบแล้ว
ก็จะขออนุญาตท่านผู้ชมปิดคลิปนะคะ
นะ
ในวันนี้นะคะ
เด็กๆบอกว่า
โดยที่
ถ้าผมปัดไม่ได้ผมจะเอาขาไถไปได้ไหม
อ่า น้องคิงเต้นโชว์หน่อยเร็วปิดคลิป
ได้ครับอนุญาต
เต้นโชว์หน่อยเร็วปิดคลิปอะ
นะ
ตอนนี้ครับ
เอาดิ
แดงครบหรือยัง
ตอนนี้ครับ
ครบแล้ว
กดไลค์กดแชร์
โอเคข้าวที่ครูมดไอ้คุณเอส
ได้แล้วครับ
คุณเอสเตรียมตัวครับคุณเอส
ครับ ผมมาเต้นโชว์ทีนึงเร็ว
ระวัง ไปอ้อมนะแล้วกลับมานะครับไปอ้อมแล้วกลับมานะครับ ไปอ้อมแล้ววนกลับมา
สวัสดีครับด้วย
ช่วยดูนะคุณเดีย คุณเอสคุณมดคุณปาให้อ้อมนะครับ
ดูเสาด้วยนะคะกรรมการกลางไปอยู่ที่เสา